ตบมือสวดสวดขอบคุณค่ะน้องนางหางเครื่องเขาจะฝ่าลงไปอีหล่า
เป็นจังไดพี่น้องม่วนอยู่บ่
เอาอาจารย์ มวนในบ่พี่น้องตบมือสวดสวดขอบคุณนะคะ
<laughs> โอ้ย
เบิดความรักอะไร ตัดสวาดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟน แฟนอย่าเฝ้าเปิดตายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟน ใส่ข้อบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบอกเป็นกาลืม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียน อดน้อย ใจบ่อะไรแฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืองคือมา ละเมื่อไรฟ้าเคืองคือพี่มาคนละบางานจดหมาย ดูแต่พวงมาลัยเป็นผู้ใจ เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ กลุ่ม ขอบคุณท่านแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องโมฮอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเปรมปรียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายาแต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยนายคุณค่าไม่เคยแค่เจือน อดีตความหลังให้ยังเตือน อดีตความหลังให้ยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม อ้าว โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนอยากคอยเสียสาเพียงพอได้ยิ้มไปใส่กำลังใจขอบคือเหนือไตส่งเสริมตั้งแต่เริ่มตาแผ่นลำเพื่อนบอกกันถึงแรงใจพี่กันและจัดดองของใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิกถึงว่าเก่งกะจึงข้านึงเจ้าทุกคน จอนจอนจอนเกิดไปคนละกาสนเงินทองลอยละลองเหมือนนก เที่ยวท่องบินจร อยู่จากคนผิดบางนอกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอนตื่นเช้าก็ต้องจากคอนก็มีแกนอนไหนเออคืนนี้ขอสุขพอนอน ผ่อนผ่อนนะพี่เออตะวันละจับฟ้าสีทองจะคนละข้าวของจากท่านวันคืนสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินเสมอ อย่าจระจนเหมือนหนูเลยอย่าจระจนเหมือนหนูเลยสิละเสียงหนูไก่แค่สู้ขี้เธอกะสุขสันต์พร้อมทะรอมกันเนื้อพี่สุขสันต์พร้อมทะรอมกันเอิบอิ่มแฟนก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายบ้างอย่ากะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขล้างเลิกสื่อสวัสดิ์ยามีสวัสดิ์ยามีกู อ้าว ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาว
เป็นยังไงมวนบออีแม่คะมวนหลายบอ ค่ะโอ้ยมาเต็มลานวัดเลยค่ะ นี่คือ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะคะ เป็นบรรยากาศสดๆนะคะคอนเสิร์ตสองฝั่งโขงวันนี้เป็นงานกฐินที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะดร.นุชบุญหลายช่วงอยู่ดีมีแหงนะคะพามาที่ประเทศลาวบ้านเวียงวิไล นะคะ ท่าแขกแขวงคำม่วน
ขอเสียงตบมือแน
ค่ะ
่
โอ้ยมือนี้เนาะ
โอ้สวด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 
นี่คือราชินีหมอลำสาวจากประเทศไทยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านและด้านหน้าเวทีอีแม่ค่ะพักเมื่อยสักก่อน
ค่ะมาฟัง ชุดเก่าๆพี่น้องก็สิเคยได้ยินอยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ว่าฟ้าเอ้ยอีฟ้าห้องไกล ละห้องทางบึงพลานใจ อีนางน้องในน้อง ละเสียงฟ้าห้องนำนำเดือนเมษาไก่สีเสียน นั่งพินนา ส่องแต่ทางคือจิลกา ลองบ่ลง หนานวลในโอ้ ย โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา ละพ่อเปิดผ้าออกกว้างเห็นไฟส่องพอสลัว และใจยังหลงเมามัว ละควงพี่ชาย ว่ามี แล้ว และยังคะนิ่งถึงแก้วแฟนดา ผู้ไปเที่ยวเหลียวขึ้นบนท้องฟ้าและเห็นฟ้าแม่ลังโฮม สายลมไหลพันขึ้นเมืองอุดรก้อนเมฆงาม สาวร้อยเอ็ดแห่งสะเอือนเย็นให้อยู่เลาะบึง เหลืองแห้งหึงลืมนั่งซ้ำไปกุ้งบ่ยุ่งเกี่ยว ลืมข้าวเหนียวปนเขียดหม้อลืมสิ้นกินฟาง ละนางนอนข้างนอนให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงฝากไปให้อายสายสู่ผู้อยู่กรุง และให้กลับคืนสู่ทุ่งดินเก่าชาวอีสาน ทรมานทิมใจละของพี่ชาย ทุกแลงเศร้า ละของพี่ชาย ทุกแลง เศร้า อ้าว โอ้ยได้จะให้ฟังได้อายไล่ใจแฟนเพิ่นตกกระทัดได้เกี่ยวว่าใจเลี้ยวแวงโตคิดทอดน้องแน่บ่นอทุนหัวตัวแกนางนอนคอยอยากกระป๋อมง้อยมา ใจของน้องมากรุมหัวใจของน้องมากรุมร้อนรุ่มดังเดือนเมษา อ๋อน้อเจ้าผู้นุ่มบ้านนาสินสกันเมษาจะมุ่งหน้าไปกรุงแสงสีว่ายวนกวนตาแสงสีว่ายวนกวนตาทิ้งให้สาวบ้านนาใครนั่งไปง้อยงา ใจเอ้ยเย็นแลชา ใจเอ้ยเย็นแลเช้าพอแต่คิดถึงเขาขอเขาไม่แลมองบางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่บางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่เอารถแกฝากอ้ายขายถิ่มใส่ไฟความรักได้ฝากแม่ธรณีเป็นสักขีใจให้ห้ามใจคนโกห้ามใจคนโก
อ้าวมาฟังลำเพลิน มักเบาฉี่เมานะคะ